SHIBDOGE นะครับจะเข้าในกระดานเทรดชื่อชื่อว่า Bitmart และครั้งนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของราคาของ SHIBDOGE นะครับ ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามากาวด้วยกันเกี่ยวกับ SHIBDOGE นะครับเหรียญนี้ทำไมน่าสนใจนะครับ ส่วนตัวผมผมถือไว้น่าจะไม่เยอะ ใครเชื่อบ้างนะครับ ก็แล้วแต่ละกัน เอาแหละ SHIBDOGE นะครับ วันนี้ผมเชียร์เลยเต็มที่นะครับ เผื่อฟลุกนะครับ ผมต้องบอกว่าเผื่อฟลุก เพราะมันเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าเป็นเหรียญเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ปันพันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์หรือล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า SHIBDOGE ในช่วงที่ราคามันขึ้นที่สุดในสองเดือนที่แล้วเนี่ย มันเคยปั่นไปจนเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ตัวนะครับ จากประมาณที่ราคาที่เข้ามาใน Hotbit เนี่ย ศูนย์ประมาณ สิบห้า ตัวด้วยกันนะครับ โดยที่เหรียญนี้นะครับ ต้องย้ำเลยว่าอุปทานน่ะนะครับ มีประมาณล้านสามตัว ตัวอื่นอย่างชิบะเนี่ย อย่างชินจานะ มีล้านแค่สองตัวนะครับ จะหมื่นล้านจะแสนล้าน แต่อันนี้มีแสนล้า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 น โอ้โห จำนวนเหรียญเยอะมากๆนะครับ แทบจะกาวกันแทบไม่ไหวเลย สิ่งที่น่าสนใจของ SHIBDOGE ตอนนี้นะครับ คือการบิวเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ เขาบอกว่าจะมีการมีการขาย เอ็น เอฟ ที และการพัฒนา เอ็น เอฟ ที มากยิ่งขึ้นนะครับ ในข่าวล่าสุดในประมาณเมื่อ สิบ ชั่วโมงนี้แล้วที่ผมทำเนี่ย เขาบอกว่า uh, we are only แปด เอ็น เอฟ ที นะครับ away from ศูนย์จุดสอง อี ที เอช นะครับ floor price นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อ เอ็น เอฟ ที ตัวใหม่ได้ และตัวนี้นะครับยังมีเรื่องของการฝากจำนวนของ เอ็น เอฟ ที ได้บนแพลตฟอร์มของเขานะครับ บนแพลตฟอร์มอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้รายละเอียดตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเขาเพิ่มมูลค่าด้วย เอ็น เอฟ ที ต่างๆ ฉะนั้นตอนนี้นะครับจะเข้าใน Bitmart แล้วนะครับ ลุ้นว่าไอ้ตัวเนี้ยศูนย์มันจะหายไปกี่ตัวนะครับ ซึ่งถ้าถามผมนะว่าศูนย์หายไปกี่ตัว ถ้าจังหวะ Bitcoin เนี่ยอยู่ในราคาที่ดีนะครับ แล้วก็ภาพรวมของคริปโตเคอเรนซีดีเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับ ศูนย์อาจจะหายไป สี่ตัวก็ได้ นะครับ เพราะว่ามันจะเตรียมเข้ากระดาน L Bank และกระดาน คาดว่ากระดาน Gate ดอท ไอ โอ นะครับ ฉะนั้น มันต้องคิดแล้ว ถ้า มันไม่ปั่นให้ดี จะเหมือนชินจานะครับ เข้ากระดานไปเรื่อย แล้ว เดฟอะไม่ยอมปั่น อ้างนู่นอ้างนี่วานห้าสิบตัวนะครับ ลองดูแล้วกัน Baby Doge มีวานกี่ตัวเองหลักๆนะครับ สองตัว วาน Ethereum หนึ่งพัน วาน บี เอส ซี หนึ่งพัน และ พอเวลาลงทุนลงทุนเข้ามาทีอะนะครับ ก็ประมาณแค่ เกือบเท่า Bitcoin นะครับ ประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ดอลลาร์นะครับ ราคาของ Baby Doge ยังไปในขณะนั้น แล้วปัญหาก็คือว่าอย่าง ชินจานะครับ ราคาไม่ไปเลยอ่ะ แสดงว่า พวก ผู้ถือหุ้นนะครับ ไม่ปั่นเลยนะครับ ทำการเทขายอย่างเดียว นะครับ เพราะเห็นว่าตอนนี้ไม่ได้ประโยชน์ แต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าน่าอายขนาดไหนนะครับ เข้าไปถึงกระดาน L Bank แล้วกระดานอย่าง SafeMoon นะครับ Swap เนี่ย ก็ไม่ได้ขยับราคาแถมราคาสูญหายไปอีกนะครับ และลองดูนะครับว่าเหรียญตัวนี้ เป็นเหรียญกาวนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีการปั่นในกระดาน Bitmart เนี่ย ผมบอกนะศึกนี้ลำบาก นะครับลำบากของ SHIBDOGE แล้ว จะเข้าไปในกระดานอื่นๆอย่าง L Bank เนี่ยนะครับ L Bank เนี่ยต้องมีมีมูลค่านะครับเทียบเท่านะครับถ้าเกิดจะเข้าอย่างน้อยต้อง ศูนย์จุดสาม ตัวนะครับนับเป็น ร้อย เอ็ม อ่ะ มันจะเข้าได้หรือเปล่า นะครับมันก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งเลย นะครับอย่างน้อย ศูนย์จุดสาม ตัวนะครับต้องทำราคาหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำราคานะครับ ลำบากนะครับบิวลำบากมากนะครับผมลุ้นละกันนะครับว่ารอบนี้ SHIBDOGE จะสูญหายอย่างน้อย สองตัว นะครับต้องทำให้เหลือสิบสามหรือสิบสองตัวให้ได้เท่ากับของชินจา นะครับแล้วก็ของ อ่า ด็อกซีล่านะครับน่าจะประมาณนั้นถึงจะ ไต่เวลนะครับขึ้นไปกระดาน L Bank ได้ แต่ผมต้องย้ำนะครับว่าจังหวะเหล่านี้ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ เราต้องดูนะครับว่า สองสาม วันนี้ พอ Bitcoin มันจะมีโอกาสขึ้นไหมนะครับเพราะกระดาน Bitmart เนี่ยกำหนดแล้วว่าวันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหก มีนาคม แล้วถ้า จังหวะ Bitcoin ไม่ดีนะครับ SHIBDOGE เนี่ย ผมบอกเลยนะ เหนื่อย นะครับ ไม่ปั่นเนี่ยเหนื่อย ศูนย์ต้องสิบห้าตัวนะครับ แถมไม่ปั่นไม่อะไรเลย เหนื่อยมากๆนะครับ ถ้าเกิดจะข้ามไปกระดาน L Bank เนี่ย ถึงแม้ว่าจะนับเป็นสัดส่วน ร้อยเอ็ม นะครับ มันปรับให้เหลือศูนย์ สิบตัว ยังไงนะครับ อย่างน้อยศูนย์ต้องเหลือ สิบสอง ตัวนะครับ หรือ สิบสาม ตัว น่าจะ พอเซ็นเซอร์ผ่านพอจะมีเงินนะครับ ที่จะทำให้เหรียญตัวนี้ เติบโตขึ้นไปอีก ลุ้นละครับ ว่ามันจะปั่นได้หรือเปล่า เราก็ต้องหวังกันตรงนี้ เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เรามีกลุ่ม SHIBDOGE ด้วย ทักเข้าไปที่เพจเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน และเราหวังว่าเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อ Starnet นะครับ จะเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์นะครับ อุปทานมีพันล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถที่จะ ไปซื้อไปขายได้นะครับ แล้วก็ไปเก็บสะสมได้ แนะนำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนที่จะลงทุนนะครับ และเดี๋ยวทักไปที่เพจได้เลย เดี๋ยวส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBDOGE นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา